สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มื้อนี้สิมาเล่าเรื่องมังกรพ่นไฟให้ฟัง เมื่อวานนี้ที่ว่าไปเที่ยวไปไหว้พระ ก็ไปแล้วเนาะ มีน้องเขย น้องสาว สามี หลานสาวสองคน น้ำหอมลูกน้องสาว แล้วก็บีม น้องบีม ลูกของนางเตย ไปนำกัน ก็ไปไหว้พระ วัดหลักสี่ราชสโมสร ไหว้พระเสร็จก็ไปหลวงพ่อสำเร็จบ้านแพ้ว พากันไป กะก่อนไปกะ ก่อนออกจากบ้านกะ รัศมีก็กินกาแฟ หลานกะกินขนม เค้กกล้วยหอมสองชิ้น ยายให้กินอันหนึ่ง พอไปฮอดพุ้นกะไหว้พระ 2 โมงที่ตามที่เว้านั่นแหละ บัดนี้ไปอันไหว้หลวงพ่อสำเร็จบ้านแพ้วน่ะนะ เขาเจ้าเห็นมีเด็กน้อยเนาะ มันก็บ่มีผู้ใดไปดอก เพราะว่าโควิดมันก็บ่มี ถามว่าคนหลายบ่ บ่ค่ะ มีแต่จุ้มเจื้อกับคนที่ดูแลศาลนั่นแหละ เขาเลยเห็นเด็กน้อย มีน้องน้ำหอม น้องบีมไปนำ เขาเจ้าเลยเอาเค้กช็อกโกแลตที่ใส่กระดาษฟอยล์นะ คล้ายๆว่าช็อกโกแลตอีหยังนี่แหละ ก็เว้าบ่ถืก มันก็เป็นถ้วยกระดาษฟอยล์ ก็ถ้วยใหญ่อยู่ได้ ถ้วยก็ประมาณขนาดนี้แหละ เอาให้น้ำหอม น้องน้ำหอมกับน้องบีม บาดแล้วก็เขาก็พากันกินเนาะ มุบมับมุบมับ แล้วก็กินน้ำ เขามีน้ำฟรีให้กินเด้สะ แบบเป็นแก้วค่ะ อยู่ศาลอันหลวงพ่อสำเร็จค่ะ ก็พากันขึ้นรถมา มาอันบ้านญาติน้องเขยอยู่หลัก 5 บ้านแพ้วนั่นแหละพี่น้อง เขาก็พากันแล่นในฮั้วในสวน น้องสาวก็เก็บกะเพรา เก็บอีหยัง กะเพราเขาหลายไง ตัดกะเพราหลาย อันมีบักม่วง มีขนุน มีบักพร้าว สวนเขาเจ้าตั้ง 50 ไร่เนาะ รัศมีก็ไปถ่ายคลิปแหละ มีบักขาม บักขามหน่วยใหญ่ บักขามหน่วยห้าพี่ บักขามเปรี้ยวนะพี่น้อง เขาก็แล่นแหละเนาะ น้ำหอมกับน้องบีมหั้น แล่นเล่น ไปถ่ายขนุน ไปถ่ายบักพร้าว ไปถ่ายอันบักขามชมพู่ สวนเขาดอก แม่นสวนเฮา ถามว่า ได้เอาหยังเขาแน่ เอาบักขาม เพราะน้องเขยลาวอันพักอยู่หั้น ดูแลสวนให้เขา ลาวโลดว่า เจ๊หมีเอามะขามไปดอง โอ้ย หนูไม่เอาเยอะหรอก เอาแค่สามสี่ฝักก็พอ ตาศักดิ์ เอาไปเหอะ ลาวโลดให้มาถุงหนึ่ง หน่วยบักใหญ่ ส้มค่ะบอกพี่น้อง ส้มจนสะเดิดสะเด้อ ส้มจนแบบว่ามืนตาบ่ขึ้น เขาพากันแล่นกันอยู่หั่นแหละ หลานสองคนก็ได้ บอกกลับบ้านได้แล้วลูก ก็พากันขึ้นรถแหละ มันสิมีประตูหน้าบ้านติดถนนใหญ่ค่ะเนาะ อันเส้นทางบ้านแพ้วอีหยังก็บ่รู้แหละ แต่รู้ว่าบ้านเขาเจ้าอยู่หลัก 5 ปั๊บก็ไปประจำ ก็บ่เคย เคยไปนอน เคยไปเล่นปีใหม่ ไปกินอันเลี้ยงสังสรรค์กัน เมามาบ่ได้ ย้านเขาจับเป่าเด้ซะ ก็นอนอยู่พุ้นกับพวกน้องเขยอีหยังนี่แหละ ไปเที่ยวไปหยังเนาะ บัดนี้อัน ก็เลยขึ้นรถ ขาตั้งกล้องก็สิเอนไปนำที่นอน เหยียดขาไปก็ได้ ก็เลยขึ้นรถ บัดนี้ขึ้นรถปุ๊บ สามีก็สิไปปิดฮั้ว ปิดประตูรั้วหั้นนะ เพิ่นนั่งทางหน้ากับน้องเขยเพิ่นเด้ซะ แล้วก็มีน้องน้ำหอมขึ้นอยู่หลังแคป แล้วก็มีน้องบีม มีเจ๊หมี แล้วก็มีน้องสาว น้องสาวอยู่ทางนี้ เพราะต้องขึ้นทางนี้ ขึ้นทางซ้ายคนขับเนาะ กำลังสิออกรถบึ้น โอ้ย น้องบีมอ้วกเต็มหมดพี่น้อง เสื้อลูกไม้เนี่ย ไปอย่างคุณนายกลับมาคือหมาเลย อ้วกหันอ้วกแตกพุ่งนี่เต็มหมดเสื้อผ้าลูกไม้ของรัศมีน่ะ แล้วบัดนี้กระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินแบบนี้ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง เพิ่นก็เปิดไว้ทุกช่องเด้ นิสัยเพิ่นนะ พอขึ้นรถแล้วเพิ่นก็เปิดไว้ทุกช่องแล้วกระเป๋าแบบนี้นะ บัตรเครดิต บัตรออก บัตร ATM สารพัด ถืกมังกรพ่นไฟน้องบีม พ่นเต็มหมด เขาก็บ่ถอยรถมาให้ได้ กันย่าง พากันย่างจูงแขนกันแหละกับหลาน ยาย ยายขอโทษนะ บีมขอโทษนะ บีมอยากอ้วก บีมผะอืดผะอม บีมเวียนหัว แล้วทำไมไม่บอกล่ะ จะได้เปิดรถให้ ตอนแรกนึกว่าไม่อ้วก มันก็เลยพุ่งออกมาเลย เขาตอบเฮา ถามว่ารู้สึกจังใด โอ้ อ้วกคนมีกลิ่นหมากละมุดพร้อมพี่น้อง น้องสาวซื้อละมุดอยู่วัดหลักสี่ ซื้อในเรือในคลองอะนะ พ่นออกมา โอ้ย ลงจากรถยังเหม็นอยากฮาก ย่างมาฮอดบ้าน บ้านอันที่อันพ่อของน้องเขยกับเจ้าอยู่ค่ะ ก็เลยล้างลาวว่า เจ๊หมีอย่าฉีดเลอะ เดี๋ยวขึ้นรถแล้วมันจะชุ่ม เปื้อนรถเขา เอาล้างหน่อยๆ ลาวอะ ก็เลยถามลาวว่ามีผ้าถุงบ่ ผ้าถุงเมียลาว ลาวว่าเมียลาวบ่เคยใส่ผ้าถุง สิได้ถอดได้กระโจมอกขึ้นรถมาเลย บอกว่า เขาไม่ให้หนูขึ้นรถหรอก เขาบอกนั่งข้างหลังตาศักดิ์ งั้นฉีดชุ่มเลย ลาวว่า ฉีด พี่น้องเอ้ย ฉีดล้างฮากเนาะ ผะอืดผะอม เฮาก็อยากฮาก ฮากของคนกินแล้วฮากออกมาหั่นน่ะ มันเหม็นส่ำใด บ่อยากสิเว้า บ่อยากสิเอ่ย ถามว่าฮ้ายหลานบ่ บ่ฮ้าย แต่ถามว่าโมโหบ่ มันก็ปี๊ดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าบ่เว้าหยังออกมาเพราะหลานไง หลานเจ้าของ ก็เลยบ่เว้าหยัง บาดนี้ น้องเขยก็หัวขวน น้องสาวก็หัวขวน ผัวก็หัวขวน หัวขวนว่า มันบ่หันไปอันอ้วกทางน้องน้ำหอม มันหันมาใส่ยายมันเต็มที่แล้วมันขามไง น้องสาวนั่งข้างๆ อีกข้างหนึ่ง เออ มันแพงเจ้าของหลายหรือจังใดก็บ่รู้ กะ เขาก็ให้นั่งทางหลังละ มีบักพร้าว มีจักรยานคันหนึ่ง มีบักพร้าวอยู่ 10 หน่วย ขอเขามาสี่อัน มาไหว้พระ น้องเขยเอา ขอน้องเขยสี่หน่วย เพราะไหว้สี่ที่ไง รถสองคัน ตรุษจีน ว่าซั่นเถาะ บาดนี้ขึ้นหลังรถ ก็เลยสั่งน้องเขยว่า กอบ มึงนะ อย่าแวะไหนนะ มึงเต็มที่เลยนะ กูร้อน กูนั่งข้างหลังเนี่ย กูร้อน เอาผ้าปิดฮูดัง เขาก็ไปหา มีผ้าคนละผืน เขาก็ไปหาในรถเขามาให้ปิดฮูดัง โอ้ย พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ทางหลังหั้น ถามว่ารู้สึกจั่งใด ฮ้อนกะฮ้อน เมื่อวานนี่ฮ้อนขนาด ฮ้อนกะเดี้ยกะด้อ เขาขับรถมาจากหลัก 5 มาฮอดอันซอยปลากระป๋อง 3 แมคโคร เศรษฐกิจซอย 2 บ่คืออะไร ซอย 3 แมคโครนั่นแหละ พี่น้อง ครึ่งชั่วโมงกว่ามาฮอดบ้าน แหมไปหมด เนื้อก็คือสิสุก นั่งทางหลังรถ รถมันฮ้อนเด้ซะ สองคน หลานกับยาย เขาบ่ให้นั่งทางแคบนำ เขาเหม็นฮาก ถามว่าเขารังเกียจบ่ ประมาณนั้น เฮานี่ทนเหม็นเอาสองยายหลาน คิดเบิ่งเอา มาฮอดบ้านจอดรถกึก หลานก็แล่นเข้าห้องน้ำไปสระผมอาบน้ำเลย ยายก็ซักเสื้อผ้าและซักมือเลยพี่น้อง ผัวว่า สามีบอกว่า แม่มึงเอามาซักไปให้มันแหน่บีมน่ะ ก็ได้ซัก ซักให้ฮอดกางเกงในตากไว้แหละพี่น้อง แล้วก็เอิ้นหลานขึ้นนานแท้ ยายนี่เหม็นเจ้าของ อยากล้างกระตนกระโต เมื่อยละหวยโรยแรง ธรรมดาเฮาถืกฮ้อนนี่ ธรรมดาเฮามีเสื้อมีผ้า เฮาก็อยู่ในร่ม อันนี้นะ เปี้ยงเปี้ยงอยู่หลังรถกระบะน่ะ 17 ปีมาอยู่พี้ค่ะ ตั้งแต่ พ.ศ. 49 ไปไสก็นั่งอยู่ข้างหน้า แคบ คันผู้ใดชวนนั่งข้างหลังกูบ่ไป เพราะหยัง ฮ้อน เฒ่าแล้วเด้สะ ฮู้จักความ บาดนี้หันถามว่าเป็นหยังจั่งนั่ง จำใจนั่ง เขาบ่ให้นั่งทางหน้า พี่น้องเอ้ย ถามว่ารู้สึกจั่งใด ผัวก็หัวขวน มาฮอดลูกก็หัวขวน มีแต่คนหัวขวนเฮา กูนี่มันสิตายแล้ว กูเมื่อยนี่ ฮ้อนก็ฮ้อน เหม็นก็เหม็นเจ้าของ คักหลายก็ยังวะ มีลูกมีหลานคักหลาย เก็บเมี้ยนให้เขาทุกอย่าง ก็บ่อยากเว้าหยังหลายดอก เว้าให้ฟังว่าความรู้สึก น้องเขยยังหัวขวน น้องสาวหัวขวน สามีหัวขวน หัวขวนว่าเขา พู้ จังซี่เด้อ พุ่งมา หมดทางนี้ทั้งแถบ พี้ ส่งเส่ง บ่ถืกรถเขาเลย รัศมีนี่เต็มเต็ม เขาบ่ได้ทำความสะอาดหยังรถเขาเลย น้องสาวหั่น ก็เลยอัดคลิปเล่าให้ฟัง ถามว่าเป็นหยังเล่าให้ฟัง อยากเล่า อยากเว้า ว่าเจอจั่งใด โอ้ย เวลาไปไหว้พระนี่สวยงาม ถ่ายรูปที่ลงเฟซน่ะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ฉากหน้าที่สวยงาม แต่ฉากข้างหลังมันไม่ใช่นะคะ ก็เลยบ่จักความสิว่าจังได๋ก็เลยหัวขวนเอาพี่น้องหัวขวนจังได๋ โอ้ย คนใกล้ชิดลูกหลานเกิดมาจนหัวงอกก็บ่ได้อาบฮากป่านนั้นอ้วกป่านนั้น อ้วกกินละมุด <laughs> หมากละมุดแล้วก็ ขนมเค้กกล้วยหอมขนมเค้กช็อกโกแลต น้ำอ้วกออกมาฮะ พอลงจากรถมันบ่อ้วกจักดี้เลยมันพุ่งออกมาใส่รัศมีหมดแล้ว มันก็บ่บอกก็ถามว่าเป็นหยัง หลานมาจากอ้วก ก็บ่รู้ไปลงเหนือลงใต้พุ ไปฮอดเขาคิชกูฏพุ ไปฮอดนครพนมพุ มาเลยมาเข้ากล้องเลยคนอ้วกพุ่งอ่ะมา ไม่สบายแล้วมาทำไม เอามานั่งกับยายเลยมาหวัดดีเลยมานั่งนี่ มาเข้ากล้องเลยเขินอายมานั่งตรงนี้
ใครอ่ะ
มายายอัดคลิปวิดีโอยายคุยยายจะลง YouTube มาดิ เอาสวัสดีเปิดแมสด้วยมึงอ่ะ เปิดแมสสวัสดีสวยๆสวัสดีกล้องเลยเอายกมือสวัสดีค่ะ นี่ไงคนอ้วกคนอ้วก
อืม
พอลงจากรถแล้วทำไมไม่รู้สึกอยากอ้วกถามสิ ฮะ พอลงจากรถแล้วทำไมไม่รู้สึกอยากอ้วกเลย
จะอ้วกแต่อ้วกไม่ออก
มันออกหมดแล้วเหรอตอนที่พุ่งใส่ยายมันออกหมดเหรอ ฮะ ฮะตอนอ้วกใส่ยายพุ่งออกหมดเลยใช่ไหม
อืม
เพราะอะไรถึงอ้วก ฮะ
กินเค้กกล้วยหอม
กินเค้กกล้วยหอมหรือว่ากินเค้กช็อกโกแลตที่ว่า
กล้วยหอม
นั่นฮะ กล้วยหอมเหรอ
อืม
บีไม่ชอบกินนะเค้กแต่มันอร่อยนะ น้องน้ำหอมก็อ้วก
ฮะ
กลับไปถึงบ้านน้องน้ำหอมก็อ้วกยาวีบอกเข้ามาใกล้ๆสิ ชิดๆกันอ่ะ อ้วก3 ครั้งอ่ะน้องน้ำหอมอ่ะเวลาไปถึงบ้านอ่ะ
อืม
แต่เขาอ้วกแล้วเขาวิ่งไปเข้าห้องน้ำยายวีบอก เขาวิ่งไปเองเลย ยายวีพูด
วันนี้ยายวีก็มา
แล้วทำไม ไปนครพนมไปเขาคิชกูฏไปสารพัดทำไมไม่อยากอ้วก
บี บีไม่ได้กินข้าว
อ๋อไม่ได้กินข้าวถึงอ้วก ก็ยายบอกให้กินทำไมไม่กิน
ไม่มีอะไรกินอ่ะ
โอ้ก็ตากินอยู่ไข่ต้มไข่เต็ม แล้วได้กินอะไรยัง
แต่กินน้ำพริก ฮะ
กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กิน
ยายทอดปลาหมึกไว้ให้น่ะ กี่นาทีแล้วมองให้ยายหน่อยสิ ยายมองไม่เห็นต้องใส่แว่นมองตรงนี้11เหรอ
11
11 นาที ถามความรู้สึกที่รู้สึกยังไง ผะอืดผะอมตั้งแต่ขึ้นรถแล้ว
ตอนแรกมันหายแล้วแล้วพอขึ้นมันพุ่งเลย
พอขึ้นมันพุ่ง ปิดหน้าทำไมแม่มึงนี่
ปวดหัว
มึงรู้ไหมว่ามันหยดใส่รถยายวีสัก หยดเลย ยายวีไม่ได้ทำความสะอาดเลยมันเต็มยายหมดเลย นี่เขินต้องเป็นเขินต้องเป็นเขินนี่ เขิน
ใส่ชุดพี่หวาน
ฮะ
ไม่ใส่ชุดพี่หวาน
ที่พี่หวานให้น่ะเหรอ
อืม
ยายวีนะไม่มันไม่โดนรถยายวีสักหยดเลยเต็มตัวยายหมด
เต็มกระโปรงพี่หวาน
<laughs> รู้ไหมว่ายายน่ะเหนื่อยขนาดไหนร้อนขนาดไหน ที่นั่งข้างหลังมาน่ะกี่ชาติแล้วไม่ได้นั่งหลังกระบะ ทำไปได้นะ ว่ายายด่าเหรอ ถึงไม่นั่น เมื่อวานนี้ไม่มาทั้งวัน ไปไหนเมื่อวานเนี่ย กลับมาแล้วไปไหน
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระอีก
อืม
ไปไหว้พระที่ไหน
บ้าน ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ค่ะ
ศาลเจ้าเพื่อเสือ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ทำยังไงไปรถอะไรสองแถว
ไปกับเจ๊
เจ๊ไหนอีก
เจ๊คนที่มาเช่าบ้าน
เขาเอารถอะไรไปคะรถกระบะเหรอ
ไม่ เขาไม่ <laughs> เขาเดินไปแล้วก็ไปขึ้นสองแถว
อ๋อแล้วไม่เหนื่อยไม่อ้วกเลยเหรอ
ว่าจะอ้วกแต่อ้วกไม่ออก
ดูดิว่าจะอ้วกแต่อ้วกไม่ออกเขาบอกอ่ะ กลับมาจากไปกับยายแล้วยังไปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอีกนะสมุทรสาครนะพี่น้องเอ้ยแล้วกะ ไปขึ้นรถสองแถวหน้าปากซอยแล้วทำไมไม่อ้วกที่เขานั่งรถแบบอ้วกใส่เขา
<laughs>
แล้วทุกทีนะน้องเขยเขาจะเอาฟอร์จูเนอร์เขาไปแต่วันนั้นอ่ะเอารีโวรถกระบะไป แล้ว ป้าก็ถามว่า ไปรถใครก็ไปรถกอบไง บอกมันเอาคันไหนไปวะเขาถามก็แล้วแต่เราไปกับเขาเขาเอาคันไหนไปเราก็ไป รัศมีก็ตอบจังซี่ รถรัศมีก็มีอยู่ตั้งสองคัน บัดนี้แหละยายจะบ่ให้หัวไปนำ มึงนี่นะรักกูมากนะ ยายวีบอกว่า มันฮักเจ้าหลายเจ้าก็เลยฮักเต็มเต็มเขาหัวควรกูซ้ำ คักบอพี่น้อง
พูดอะไรว่าพี่ฟังไม่ออก
<laughs> ฟังไม่ออก อ่ะมาสวัสดีค่ะด้วยมา เข้ามา แล้วใครมัดมือให้ เนี่ย
ยายวีไง
ยายวีมัดให้เหรอเอาเข้ามาเปิดหน้าด้วย จะมานอนกับยายเหรอวันนี้หรือนอนกลับบ้าน
นอนบ้าน
ฮะ
บ้าน
แล้วใครมาส่ง
พี่เอี้ยงมารับ
พี่เอี้ยงไปรับ อายคิดถึงเหรอ ไหนบอกว่าไม่สบาย
ไม่สบาย
ฮะ เป็นไรเป็นโควิดเหรอ
ไม่
เป็นโควิดเหรอ บอกยายวีว่าบีมไม่สบายเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นอะไรเป็นโควิดป่ะมันไม่ได้ตรวจโควิดพวกเราตรวจโควิดนะ เออยายกับยายวีตากงตากอบตรวจโควิดแล้วมันนี่คืออะไรเนี่ยกระเป๋าเออเดี๋ยวมันก็ยืดหรอก
กระเป๋า นี่ค่ะ
ตั้งกล้องถ่ายพี่น้องเอ้ยอามาสวัสดีบ๊ายบาย ฝากกด พูดดิ
กดดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยพูดดิพูดเพราะๆ เอา
เห็นกันด้วยเนอะ พูดเอง
จับหันมา ยาย
เดี๋ยวไปดีฮะ
เออเอาถือให้ ไม่ยายถือเองก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องเขาจะเวียนหัว ยายมีวิธีของยาย
เธอจริง
<laughs> อย่าดูข้างหลัง หลานก็หัวเราะ หัวเราะอะไรหัวเราะพญานาคพ่นไฟเหรอมึงทำท่าดิ
ผมไม่เป็น
แล้วมึงทำไมไม่หันไปหาน้องน้ำหอมฮะ พ่อมึง น้องน้ำหอมอยู่ข้างขวาจริงๆคนเราจะถนัดข้างขวาแล้วมึงหันมาทางซ้ายทำไม กูนี่เต็มเต็มเลย กูอยากจะถ่ายคลิปแต่กูก็จะอ้วก แหม ถ้าถ่ายคลิปจะทำยังไง โอ้ย นั่งข้างหลังมาสนุกไหม
เย็นดี
เย็นพ่อมึงอ่ะกูร้อนจะตาย
ก็อย่าบังแดดได้ดีไหม
บังสิมันก็ซุกไหล่นี่แหละพี่น้องซุกไหล่ยายนี่แหละ
รีบไปละ
มันมีอยู่นะถ่ายไว้นะ
ปวดฉี่
ปวดฉี่ไปแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวหนูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยายจะให้หนูไปซื้อนี่ให้ยาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องรัศมีฟรีสไตล์มื้อนี้มาเว้ามาคุยให้ฟังว่าโดนพญานาคพ่นไฟ <laughs> หัวเราะ ถึงใจสวัสดีค่ะรวยๆค่ะ